สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้หมีซีดมาอยู่แถวพระราม5ครับเราจะมากินซูชิอร่อยๆกันที่ร้านนี้เลยครับ Salmon Sushi ครับเป็นร้านของรุ่นพี่สุดสวยของหมีซีดเองครับจะบอกว่าร้านนี้นะครับสไตล์การตกแต่งร้านเนี้ยตกแต่งเป็นแนว street Japanese มากๆเลยนะครับก็คือราคาเนี่ยเริ่มต้นที่คำละ10 บาทนะครับแล้วก็มี signature ของเขาคือเป็นเค้กแซลมอนครับบรรยากาศร้านเนี่ยเป็นสไตล์ชิลๆมากๆเป็นเก้าอี้สูงๆนั่งนะครับเป็นแบบแนวญี่ปุ่นเลยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อเราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับเราก็ตรงไปที่บาร์หน้าเคาน์เตอร์เลยครับมันก็จะมีเมนูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเราก็เลือกเลยว่าเราจะกินเมนูอะไรนี่ก็จะเป็น signature ของเขาคือเค้กแซลมอนครับน่ากินมากๆปลาแซลมอนที่นี่สดมากๆนะครับจะบอกว่าเมนูเนี่ยเยอะมากๆเลยเริ่มต้นที่คำละ10 บาทเท่านั้นนะทุกคนและนี่ก็คือเมนูที่หมีซีดสั่งมานะครับเป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆเลยมาจัดเต็มจัดยาวแบบนี้เลยนะครับโอ้โหหน้าตาน่ากินมากๆเลยทุกคนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับก็ถ้าอยากจัดปาร์ตี้ซูชินะครับก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าคุณจะชิลกับบรรยากาศอย่างแน่นอนเลยโหมีเมนูมาเพิ่มแล้วข้าวปั้นหน้าแมงกะพรุนโอ้น่ากินมากๆเลยครับเนี่ยแล้วก็มีข้าวปั้นหน้าสาหร่ายญี่ปุ่นมาด้วยโอ้โห โอ้เมนูเด็ดมาแล้วครับนี่เค้กแซลมอนครับโอ้โหเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ปลาแบบนี้เลยหน้าตาน่ากินมากๆดูเนื้อของแซลมอนสิครับดูสดลายสวยน่ากินมากๆจะบอกว่าช่องของผมนะครับแต่ว่าพี่ออฟเตอร์เนี่ยออกตลอดเลยก็คือเมนูนี้นะครับเป็นเมนูโปรดของพี่ออฟเตอร์เลยนะครับชอบกินแซลมอนมากๆเลยไม่ว่าเขาจะไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไหนนะเขาจะต้องสั่งเมนูแซลมอนตลอดเลยอ่ะ นี่อันนี้วาซาบินะครับหมีซีดเนี่ยไม่ค่อยชอบกินวาซาบิเท่าไหร่นะเพราะว่ามันฉุนขึ้นจมูกมากๆกินทีไรแล้วน้ำตาไหลทุกทีเลยแต่พี่ออฟเตอร์เนี่ยชอบมากๆเลยครับ นี่พี่ออฟเตอร์พาคุณแม่มาด้วยนะครับพาคุณแม่มากินอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีเจ้าหลานตัวเล็กเข้ามาด้วย นี่พี่ออฟเตอร์ก็กำลังเมามันกับการกินซูชิมากๆเลย โอ้โหชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากๆจิ้มลงไปเลยครับในน้ำจิ้มโอ้โหกินซุ่มซ่ามอีกทำน้ำจิ้มหกอีก นี่เจ้าหลานตัวเล็กกำลังมองอยู่ว่าพี่ออฟเตอร์ทำอะไร <laughs> โอเคครับนี่ก็ตามหมีซีดแล้วเดี๋ยวหมีซีดจะมาลองชิมกันนี่เป็น California roll คำใหญ่มากๆเลยอ่ะโอ้โหเต็มแน่นปากมากๆอันนี้คือจิ้มในซอสที่มีวาซาบิเข้าไปนะครับฉุนตาแดงเลย <laughs> จะบอกว่าปกติอะหมีซีดอะถ้าเจอแซลมอนที่คาวอะหมีซีดจะไม่กินเลยนะเพราะว่ากินไม่ได้รู้สึกแบบคลื่นไส้อะไรเงี้ยแต่ว่าร้านเนี้ยแซลมอนสดไม่คาวก็คือถูกใจหมีซีดมากๆเลยนี่มีไข่ปลาด้วยไข่ปลานี้เม็ดใหญ่มากๆเลยทุกคนและนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าของร้านตัวน้อยนะครับที่อนาคตจะมาสืบสานกิจการของครอบครัวต่อนะครับอันนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อวากิวครับจะบอกว่าอร่อยมากๆเสิร์ฟมาพร้อมกับมีไข่ด้วยนี่แล้วก็มีไข่กุ้งอีกด้วย จะบอกว่ามันอร่อยมากๆเนื้อวากิวของเขานุ่มมากแล้วก็ไม่คาว น้ำที่ราดลงไปเนี่ยอร่อยแบบนัวกับข้าวได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะคือหมีซีดชอบเมนูนี้มากเลยอ่ะคืออยากจะสั่งอีกชามนึงนะแต่ว่าด้วยข้าวปั้นเนี่ยคำใหญ่มากๆมันก็เลยอิ่มครับแล้ววันนี้นะครับหมีซีดก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยเพราะว่าได้กินของอร่อยแซลมอนอร่อยๆซูชิอร่อยแล้วก็ข้าวเนื้อวากิวอร่อยด้วยยังไงเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนมานั่งชิลนั่งกินซูชิจัดปาร์ตี้กันได้ที่ร้านนี้เลยนะครับรับรองว่าอร่อยเด็ดถูกใจราคาไม่แพงอย่างแน่นอน